เดี๋ยวจะขยายให้ฟังนะว่าทำไมโมดูลคือเค้กแต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยอยากจะ ช่วยเสริมคุณเพชรอีกสักนิดหนึ่งคือประเด็นของ ป่าแม่วงเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นป่าแม่วงมันคือประเด็นป่าตะวันตกทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์รัตยาพูดตลอดเวลาว่า ถ้าป่าแม่วงถูกบุกรุกมีการสร้างเขื่อน นั่นเป็นการเปิดแผลเป็นแผลผุพองด้วยนะครับที่จะกลายเป็นมะเร็งในอนาคตให้กับ ผืนป่าตะวันตก แล้วก็ผืนป่าตะวันตกมันประกอบด้วยผืนป่าที่เรารู้จักดีก็คือ ห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวร แม่วงนะครับ เนี่ยครับมันไม่ได้ ถูกแบ่งแยกในมุมมองของสัตว์แม้แต่นิดเดียวนะฮะแต่ว่าในมุมมองของคนต่างหากนะครับทีนี้ ในเรื่องนี้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าทำไมจะต้อง มีคำถามว่าทำไมจะต้องคัดค้านเขื่อนแม่วง ผมอยากจะย้อนกลับไปที่เรื่องของการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านสักนิดหนึ่งก่อนนะครับประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลกำลังผลักดันนะครับแล้วก็เขื่อนแม่วงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของโครงการที่อยู่ในงบประมาณ 350,000 ล้านบาทนี้ด้วยนะครับซึ่งเมื่อกี้อาจารย์จุกถามว่า มันเป็นยังไงนะโมดูลที่ผมบอกว่าเป็นเค้กเนี่ยมันคือมันเป็นชิ้นๆอย่างนี้ฮะคือมันจะมี A1 นะฮะ ได้ไปเจ้าหนึ่งนะฮะ B1 ได้ไปเจ้าหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ B1 62 นะฮะไม่ใช่วิตามิน B แต่ว่าเนี่ย A3 เนี่ยนะฮะ A4 B1 B2 B3 คือ ผมเองเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์ เจริญวิทย์บอกว่ามีคนโพสต์เข้าไปว่า เขื่อนแม่วงเนี่ยในนิทรรศการเนี่ย เขา บอกว่าผ่านแล้วผมเองอ่ะผมเป็นคนไปดูเองคือตอนนี้เนี่ย ไอ้เรื่อง 350,000 ล้านเนี่ยรัฐบาลกำลังประชาสัมพันธ์เต็มเหนียวนะครับเขาจัดงานที่สยาม Discovery หลายคนคงไม่ทราบผมเองเนี่ยพอสอนเสร็จผมก็ไปนะครับแบกเป้ของผมไปนะครับทำท่าเนียนๆเป็นนักเรียนใส่หน้าเด็กนิดนึง ก็ไปถามเขาว่านะพี่ทำยังไง เราจะหายน้ำท่วมสักทีพี่เขาบอกอ๋อเนี่ยจะต้องทำโครงการไอ้ A1 B1 C1 อะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเขาก็อธิบายเป็นฉาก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 ไปก็พาผมดูบอร์ดนะครับพาผมดูบอร์ดว่ามันเป็นยังไงผมถ่ายรูปมาฮะถ่ายแบบเนียนเลยฮะเขาก็ถ่ายให้ถ่ายอย่างดีเลยนะมันมีโครงการที่เขานำเสนอในนั้นมากมายแต่ขอโทษนะผมไปดูเนี่ยมันมีคนดูอยู่สักประมาณ5คนนะ นะมีคนดูสัก5คนแล้วก็คนนำเสนอสัก10คนนะก็เลยมาแย่ง present ผมใหญ่เลยนะ เรียกว่าเป็นโครงการ <laughs> เป็นนิทรรศการที่ทำเองดูเองนะฮะ
อ๋อค่ะจำได้แล้วค่ะอาจารย์โพสต์แล้วเห็นภาพอาจารย์โพสต์มาว่าอนุมัติแล้วนะคะ
นี่ไงครับผมอยากจะชี้ให้ดูสักนิดหนึ่งไม่รู้ว่ากล้องโพสได้แบบเป็นรูปที่ผมถ่ายมา รัฐบาลขี้ตู่มากเลยขอโทษนะฮะคุณยิ่งลักษณ์ขอโทษจริงนะแต่ว่าเนี่ยเขียนเลยฮะ แม่วงนะอนุมัติ EHIA เรียบร้อยแล้ว นะ อันนี้มันเป็นการสร้างความ ผมคิดว่ามันเป็นความสับสนอย่างใหญ่หลวงให้กับสังคมนะฮะไม่ใช่รูปนี้รูปเดียวนะ มันมีรูปอื่นๆด้วยคือเที่ยวบอกเข้าไปทั่วว่า แม่วงเนี่ยคจก.เห็นชอบแล้ว ซึ่งวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ การนำ EHIA เข้าสู่โครงการแม่วงเข้าสู่คชก.เนี่ยกำลังดำเนินการอยู่เขารู้ได้ไงว่าผ่านแล้วมาทำเป็นนิทรรศการแล้วยังกระเตรียมกันไว้อะนะนิทรรศการนี้บอกแล้วว่ามันเป็นนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ความรู้แต่จริงๆแล้วมันเป็นการเผยแพร่ความเข้าใจผิดมากกว่านะ สิ่งที่ เรียกว่าเป็นโมดูลอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมอยากจะเทียบให้เห็นง่ายๆว่ามันเหมือนกับประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเทียบเป็นบ้านหลังหนึ่งเนี่ย มันเกิดมี ส้วมแตกขึ้นมาสักส้วมหนึ่งบ้าน3ห้องนอน4ห้องน้ำนะห้องน้ำหนึ่งส้วมแตก นะก็เลยเอาละวะทุบส้วมให้หมดเลยทำรางระบายน้ำใหม่หมดเลยนะครับ อาการร้อนรนก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามันได้ใช้งบประมาณดีอ่ะนะมันเงินมันหมุนคล่องดี เพราะฉะนั้นก็เลยแบ่งออกเป็นหลายๆโมดูลเขื่อนแม่วงเนี่ยเป็นโมดูล A1 นะครับเป็นโมดูล A1 แล้วเขาไม่เรียกเขื่อนนะเวลาเขาไปจัดนิทรรศการเนี่ย เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำแม่วงฟังดูดีดี นะอ่างเก็บน้ำแม่วง แล้วที่เมื่อกี้ที่พี่หานบอกอะว่าโมเดล A5 เนี่ยก็ เป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าเป็นการสร้างแม่น้ำสายใหม่ดีกว่าแม่น้ำสายนี้ยาวมากนะ300กว่ากิโลจากแม่น้ำปิงลงสู่อ่าวไทยนะครับที่แม่น้ำแม่กลองนะครับ ในเอกสารของรัฐบาลเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าการก่อสร้างคลองผันน้ำผมเรียกว่าแม่น้ำผันน้ำดีกว่านะฮะ เป็นทางรอดจากมหาอุทกภัยอย่างยั่งยืน เป็นทางรอดจากมหาอุทกภัยอย่างยั่งยืน คือพูดง่ายๆดีมากนะฟังดูก็เคลิ้มผมไปดูก็น้ำตาไหลเลยนะฮะแต่ไม่ได้น้ำตาไหลเพราะเคลิ้มนะน้ำตาไหลเพราะว่าสงสารประเทศไทย สิ่งที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ชมผู้ฟังก่อนสักนิดหนึ่งก็คือว่าทำไมเราจะต้องค้าน EHIA ก็เพราะว่า EHIA เนี่ยมันเป็นกุญแจดอกสำคัญนะครับมันเป็นกุญแจดอกสำคัญในการสร้างเขื่อนถามว่าตอนนี้เขื่อนแม่วงสร้างหรือยังยังนะครับเขื่อนแม่วงยังไม่ได้สร้าง ต้องใจเย็นนิดนึงนะว่าเรายังไม่ได้ต้องไป ยืนป้ายประท้วงกันที่หัวงานยังนะครับเขื่อนแม่วงยังไม่สร้างแต่ว่าก่อนที่จะสร้างได้เนี่ยกระบวนการมันจะต้องผ่านการทำไอ้ EHIA ผมอยากจะเรียกว่า EHIA ดีกว่านะฮะคืออาเฮียยังเรียกได้เลยอ่ะนะฮะงั้นเราก็เรียก EHIA บ้างก็แล้วกันนะฮะ ฉะนั้น EHIA เนี่ย มันเป็นเล่มแบบนี้นะ EHIA นี่คือรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพสำหรับโครงการขนาดใหญ่นะ กฎหมายบอกว่าจะต้องทำ EHIA เนี่ยสำหรับโครงการทุกโครงการที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของคนก็ทำฮะ เสร็จแล้วบริษัทที่รับทำเนี่ย เขาก็ทำตาม เรียกว่าตามเวลาระยะเวลาที่เขามีอยู่อย่างที่บอกไปสำรวจสัตว์ป่าวันครึ่งนะฮะแล้วก็มาเขียน แล้วก็ในรายงานฉบับนี้เนี่ย ตามขั้นตอนแล้วจะต้องส่งให้คณะ กรรมการผู้ชำนาญการขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะก่อนที่จะสร้างไม่ว่าจะเป็นเขื่อนหรือว่าโครงการขนาดใหญ่อะไรก็ตามเนี่ย เขาจะต้องส่งทำรายงานตัวนี้ก่อนเพื่อส่งให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการ คณะกรรมการผู้ชำนาญการเมื่อพิจารณาแล้วว่ามันเห็นชอบนะครับ ในตัวรายงานนี้เนี่ยจะมีการรับฟังความคิดเห็นด้วย นะครับจะมีการรับฟังความคิดเห็นด้วยแต่อย่างที่พี่หานรงค์เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เนี่ยที่เป็นการรับฟังความคิดเห็นของชาวอำเภอลาดยาวก็เป็นการจัด แบบชนิดรวบรัดแล้วก็เอามาเขียนในรายงานฉบับนี้ นะครับเพราะฉะนั้นรายงานฉบับนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรายงานที่เหมือนกับเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การก่อสร้างเขื่อนแม่วง ดังนั้นเนี่ยเราถึงได้คัดค้านไอ้เจ้า EHIA เนี่ยนะครับ ที่นำเสนอข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนทุกประเด็น ดังนั้นใน แง่ของกระบวนการตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพิจารณายังอยู่ในขั้นของการพิจารณา EHIA EHIA เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ในตอนนี้สิ่งที่คนหัวใจอนุรักษ์จะทำได้ก็คือว่าพยายามที่จะบอกให้สังคมได้รับทราบว่ารายงานนี้เนี่ยไม่ได้เปิดข้อมูลทั้งหมดของเขื่อนแม่วงให้กับสาธารณชนได้ทราบแล้วถ้าผ่านสมมุติว่าไอ้เจ้า EHIA เนี่ยผ่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คณะกรรมการผู้ชำนาญการจะนำเสนอไปยังคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ซึ่งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็คือนายกท่านนั่งเป็นประธานนะครับรองนายกที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมก็นั่งเป็นรองประธาน นะครับ แล้วก็มีคณะผู้ชำนาญการ5ท่าน คณะผู้ชำนาญการ5ท่านนั้นเนี่ย ได้ เปลี่ยนแปลงได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการผู้ชำนาญการชุดใหม่ที่จะมาเข้ามาเนี่ยครับก็จะต้องเป็นผู้ให้ความเห็น ทีนี้ในแง่ของการ ที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยจะ พิจารณาอนุมัติหรือไม่เนี่ยนะครับเขาก็จะต้องฟังความคิดเห็นของผู้ชำนาญการ ครับผู้ชำนาญการว่ายังไง คณะรัฐมนตรีหรือว่าคณะ กรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็ จะว่าตามนั้นแต่ว่าเงื่อนงำมันอยู่ตรงที่ว่ามันมีการเปลี่ยนตัวคณะกรรมการตั้งแต่ต้นปี นะครับแล้วก็รายงานฉบับนี้เนี่ยอยู่ในวาระของการประชุมของสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาที่เราไปยื่นหนังสือคัดค้านกันนะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยยังระงับการพิจารณาอยู่เพราะฉะนั้นก็วางใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโครงการเขื่อนแม่วงยังไม่สร้าง แล้วก็โครงการเขื่อนแม่วงนั้นเนี่ย ตัว EHIA เนี่ยยังไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ รบกวนทุกท่านเนี่ยนะครับลองพิจารณาเนื้อหาสาระนะครับถ้ามีโอกาสเข้าไปที่เว็บไซต์ของมูลนิธิสืบนาคเสถียรจะมีรายละเอียดของEHIA ตัวนี้นะครับให้อ่านนะครับเป็นตัวรายงาน สรุปสำหรับผู้บริหารอันนี้อ่านง่ายหน่อยนะครับ ก็ลองชั่งใจดูนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ายังเป็นรายงานที่จะต้องได้รับการแก้ไขอีกมากมายในฐานะของนักวิชาการ สำหรับปัญหาของตัวเขื่อนแม่วงเนี่ยนะครับถ้าจะขอยืม คำพูดของท่านนายกสักนิดหนึ่งนะวันนี้ผมแซวท่านนายกเยอะไปหน่อย ท่านบอกว่าท่านต้องบูรณาการนะต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำผมก็คิดว่าจริงปัญหาของเขื่อนแม่วงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการไม่บูรณาการ ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับ ไม่บูรณาการยังไง นะครับสิ่งที่คิดว่า ไม่บูรณาการในเชิงต้นน้ำก็คือต้นน้ำแม่วงเนี่ยอยู่ในผืนป่าอนุรักษ์ที่คุณเพชรพูดไปแล้วนะครับ การสูญเสียผืนป่าตะวันตกผืนสุดท้ายของประเทศไทยนี่เป็นเรื่องใหญ่หลวงมากนะครับ ผมย้ำเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่หลวงมากสำหรับคนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นในเรื่องของต้นน้ำเนี่ยถ้าคิดให้ดีสักนิดหนึ่งการสร้างเขื่อน มันมีทางออกอย่างอื่นไหม แทนการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่อย่างเช่นเขื่อนแม่วงนะครับเราจะสามารถสร้างเขื่อนเป็นลักษณะของเขื่อนพวงหรือว่าเป็นซีรีส์ได้ไหม หรือว่าเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำในระดับชุมชนนะครับเพื่อแก้ปัญหาน้ำแล้งได้ไหมนะครับ ขออย่างเดียวครับอย่าไปสร้างเขื่อนในพื้นที่ที่คุณสืบนาคเสถียร ท่านได้เสียสละชีวิตรักษาไว้นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะบอกกับชาวโลกนะครับว่า เราไม่ได้เป็นพวกต่อต้านความเจริญนะครับเราไม่ได้ขัดขวางว่าจะต้องสร้างเขื่อนหรือไม่สร้างเขื่อน แต่เราขอเถอะนะครับผืนป่าแม่วงเนี่ยมันคือผืนป่าตะวันตกผืนเดียวกับทุ่งใหญ่นเรศวร ผืนเดียวกับห้วยขาแข้งนะครับ เพราะฉะนั้นต้นน้ำก็มีปัญหาแล้วพิจารณาใหม่ได้ไหมนะครับ ประกอบกับโมดูล A5 เนี่ยครับที่เป็นต้นน้ำเนี่ย เขากำลังจะสร้างคลองผันน้ำที่เรียกว่าแม่น้ำผันน้ำ ความกว้างประมาณ250เมตรเท่ากับความกว้างแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีเลยพูดง่ายๆก็คือจะขุดแม่น้ำใหม่ ยาวตั้งแต่แม่น้ำปิง มาจนกระทั่งถึงแม่น้ำแม่กลองนะครับอันนี้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ ในเมื่อโมดูล A5 กับเขื่อนแม่วงมันมาทับซ้อนกันอย่างนี้แล้วตกลงผมถามว่ารัฐบาลจะเอายังไงนะครับจะเอา2โครงการเลยเหรอนะครับ นั่นคือต้นน้ำ ส่วนกลางน้ำก็คือ พูด2เรื่องเรื่องน้ำท่วม บอกได้เลยว่าปริมาณน้ำของเขื่อนแม่วง ไม่ได้มีผลกระทบต่อน้ำท่วมในกรุงเทพหรือในปริมณฑลหรือพื้นที่อื่นๆเลยเพราะว่าปริมาณน้ำมันมีแค่ไม่ถึง 1% ของปริมาณน้ำทั้งหมดนะครับในลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งสาย ดังนั้นแม่น้ำแม่วงไปกั้นเขื่อนมันก็ได้น้ำนิดเดียว แถมมันช่วยเรื่องของป้องกันน้ำท่วมไม่ได้ด้วยไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้แน่นอนนะครับ แล้วถามถึงเรื่องชลประทาน การชลประทานสำหรับเขื่อนขนาดใหญ่แม่วงเนี่ยเนื่องจากเขื่อนมันไปสร้างในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่อับฝนนะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีฝนตกเพราะฝนมันจะตกในป่า นะครับแต่ว่ามันจะเป็น พื้นที่ที่น้ำเนี่ยค่อนข้างมีปริมาณน้อยและในพื้นที่ที่เป็นหัวเขื่อนนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกักเก็บน้ำเพื่อการชลประทานเนี่ยมันคงได้น้ำไม่มากแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีตัวอย่างนะครับคือเขื่อนทับเสลาที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็เก็บน้ำได้ไม่มาก ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากลางน้ำก็มีปัญหาคืออะไร ชลประทานก็ไม่ได้ กันน้ำท่วมก็ไม่ได้ แล้วมันจะคุ้มค่าอะไรครับกับการสร้างเขื่อนนี้ ส่วนปลายน้ำผมบอกได้เลยว่าปัญหาปลายน้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากปัญหาปลายน้ำก็คือปัญหาของคนชั้นกลางในเมืองเนี่ยครับ ไม่รับรู้ ครับ ปัญหาปลายน้ำที่ปลายน้ำที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตรงนี้เนี่ยตรงกรุงเทพมหานครตรงศูนย์กลางความเจริญเนี่ย คนเยอะแยะไปหมดแต่คนไม่รับรู้ครับผมเมื่อวานนี้ผมโพสต์เข้าไปใน Facebook ของผมผมเรียกร้องให้เราช่วยกันประณามสื่อหลักเพราะว่าสื่อหลักไม่ได้เสนอข่าวนี้เลย ครับ สื่อหลักไม่ได้นำเสนอข้อเท็จจริงในเรื่องของเขื่อนแม่วงซึ่งเป็นประเด็นปัญหาที่สำคัญมากๆในช่วงนี้ของประเทศไทย คนชั้นกลางในเมืองไม่ได้รับรู้แล้วก็ไม่ใส่ใจด้วยนะครับไม่เข้าใจ ไม่ใส่ใจนะครับกลายเป็นไทยเฉยกันหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่ของเราตอนนี้เนี่ยมันต้องบูรณาการทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับ มันถึงจะช่วยกันดูแล ให้โครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆก็ตามนะครับเพื่อการพัฒนาของประเทศเนี่ยมันก้าวไปในขั้นตอนที่ถูกต้องถูกจังหวะแล้วก็ถูกหลักถูกเกณฑ์นะครับผมขอ เรียนอาจารย์ เจริญวิทย์ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกันในรอบต่อไปอีกทีนึง